ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์อย่างนี้ว่าการที่คนเรานั้น รู้จักฝึกฝนตน ให้เห็นแจ้งในทุกข์ รู้ทุกข์นั้น จะมีอานิสงส์อย่างไร ก่อเกิดประโยชน์อย่างไรการที่คนเรานั้น ไม่รู้จักฝึกฝนตน ให้เห็นทุกข์รู้ทุกข์ ทุกข์แต่ไม่รู้ว่าทุกข์ อย่างแท้จริง นั้นจะเกิดโทษอย่างไร ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟัง ให้เข้าใจตามกฎแห่งกรรม เก้าชั้น ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะนะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ถ้าอย่างนั้น ลูกจงพิจารณา ตามความเป็นจริงอย่างนี้เถิดลูกเอ๋ย การที่บุคคลผู้หนึ่ง เห็นทุกข์ภายในวัฏสงสาร ทำให้แจ้งในทุกข์เหล่านั้นเข้าใจในทุกข์เหล่านั้น ย่อมทำให้บุคคลผู้นั้น มีความ รู้ตื่นมีโอกาสที่จะพ้นทุกข์ และเขาก็จะพ้นทุกข์ได้ในที่สุด บุคคลทั้งหลายเหล่านั้น ย่อมจะอาศัยทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้น เป็นสิ่งที่ทำให้เขานั้น ออกจากทุกข์ด้วยการ เห็นทุกข์เบื่อหน่ายในทุกข์ตื่นรู้ในทุกข์เข้าใจในทุกข์ ทุกข์ทั้งหลายจะนำพาให้เขา ออกจากทุกข์ยิ่งทุกข์มากเท่าไหร่ จะยิ่งมีแรงผลักดัน ให้เขาหาทางออกจากทุกข์ ดิดออกจากทะเลทุกข์นี้ สู่พระนิพพาน จะมีแรงผลักดัน ทำให้เขานั้น พุ่งขึ้นสู่พระนิพพานได้ แรงได้มากเท่านั้น ตามกำลังแห่งทุกข์ทั้งหลาย บุคคลทั้งหลาย เมื่อไม่รู้แจ้งในทุกข์ไม่เข้าใจในทุกข์ ก็ย่อมจะต้องจมอยู่กับ ทะเลทุกข์นี้หาที่สิ้นสุดไม่เจอ เขาจะดำเนินชีวิตไปตามความไม่รู้ตามความเป็นจริง ทุกข์แล้วทุกข์เล่า หาที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ไม่ได้ เกิดแล้วเกิดอีกตายแล้วตายอีก เจ็บป่วยแล้วก็เจ็บป่วยอีก โดนอำนาจแห่งกิเลสตัณหา กรรมวิบากทั้งหลาย อำนาจของกฎแห่งกรรม กฎไตรลักษณ์ครอบงำควบคุม พาให้เขานั้น เป็นทาส จมอยู่ในทะเลทุกนี้ ตราบยาวนานจนนับ เป็นกาลเวลาไม่ได้ด้วยซ้ำไป ในดวงจิตแต่ละดวง เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย คุณอนันต์ ในการรู้แจ้งตื่นรู้ในทุกข์ ย่อมมีย่อมเกิดขึ้น แก่บุคคลทั้งหลายผู้ตื่นรู้ในทุกข์ โทษมหันต์ ย่อมมีย่อมก่อเกิดขึ้น แก่ดวงจิตทั้งหลายผู้ไม่รู้ไม่ตื่น ผู้จมอยู่ในทะเลทุกข์ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ฉะนั้นคุณและโทษมีความแตกต่างมากถึงเพียงนี้ ขอให้ลูกทั้งหลายจงฝึกฝนตน ให้เป็นบุคคลผู้ตื่นรู้ในทุกข์ และเอาทุกข์ที่มีอยู่เป็นแรงผลักดัน ทำให้ลูกนั้น สามารถหาทางออกจากทุกข์ได้เถิด และดวงจิตในวัฏสงสารนี้ก็มีมากมาย มีอยู่ไม่กี่ดวงจิตหรอกลูก ที่ได้มีโอกาส ได้ฟังธรรมเหล่านี้ ปลุกจิตของตนให้ตื่นขึ้นมา